ตัวแปลนหมดแล้วบัดนี้
แม่
ยายจูดมื้อเช้านี่ป้าลุงเอ้ย โอ้แสบส่งเจ้านะแสบ
สบายดีป้าลุงก่อน
นั่งดี
หมูเต็งแต่อ้าวสบายดีป้าลุง
มื้อนี้กินข้าวเช้าป้าลุงเอ้ยเมื่อวานนี้เฮาไปหยังก็
ไปเยี่ยงเขียด
ไปเยี่ยงเขียดน้อยป้าลุงเอ้ย พาน้องคูณไปเยี่ยงเขียดเมื่อวานนี่ <laughs> มันเมื่อคืนนี่ ไปเยี่ยงเขียดก็ได้หลายเติบนั่งนะ
ที่เขาไปทางลูก
ได้หลายเติบพี่ยายจะว่าอะไรยายหลายเติบบ่
ที่เขามา
ขึ้นนะหลายเติบว่าซั่น
กินดีๆหน่อย
ไปเยี่ยงกับน้องคูณเมื่อคืนนี่ไปกับลุง ลุงมันก็ได้บ่หลายเท่าเฮาซะหลายหลายกว่าเฮาหน่อยหนึงสองคนไปเยี่ยงก่อน
ลูกไผ่ก็ฮักมาทำงานกับพาพายังเขียนเลย
กินข้าวเช้าลุงเอ้ย
ข้าวเช้ามาเด้อป้าลุงเอ้ยข้าวเช้ากันเด้อ ตอนเที่ยงสิหาหน่อไม้แล้วบัดมาแกง
กินกิน
ไปคนลูกเพชรเยอะอยู่เนาะขาบ่
พ่อจะผมกันเลย ต้องพูดกัน ต้องเอา
<laughs>
หลอกกัน
มาเอ้ยกินก่อน ยังแผนจะลูกสองคน แล้วเรียกพ่อลูกสองคนลูก เรื่องแผน
ตัวแรกก็เมื่อคืนนี่อันไปอันนั้นนะ นอนแต่นอนมาแล้วนะแค่เมื่อคืนนี่
หนูหินแล้วเดี๋ยวเขาไปนอนนะพ่อ
นอนก็จะมารับ
พ่อมาตีเอาเด้
ไม่อยากเอาได้แล้ว
เล่นแล้วห้องอยู่อันนี้
เขานอนในเฮือนของปู่
เอาบริหักคาได้เมื่อคืนทางเนี้ย คงว่าต้องหัก พอเจ้าหูใหญ่ มันเต้นออกเจ้าก็หยิบตัวเก่านะโอ้ยว่ะ
ยังอยู่บ้านค่ะเพื่อน
โอ้ยนี่ลุงอ่อน
มีใครข้ามตามตัวออกมาเนี่ย หน่อยเดี๋ยวหน่อยหน่อยหน่อย
เดี๋ยวก็ทำมันเนี่ย มันพันเหาะ มันเหาะกำหนดลายได้
อย่าง
ไม่อยากต้องแกง
อยากกินขอกินเอง
ข้าอยากกินแกงอะไร เขียดก็เขาอยากกินเขียด
ปีนก่อนนะ
โอ้โหนั่นก็
พอลุงเราซื้อของเด็กสิ ซื้ออันได้ ซื้อเฮ็ดให้ได้ไหม
แม่มา
จะก่อนก็200บ่แล้วก่อนจะก่อน
400
400กินจนเบื่อปีก่อนนะไม่รู้ไง มาตกปีนี้อยากกินคือว่าจังว่าแซ่บอยากกินเห็ดไปกินจนเบื่อกินเห็ดอันนางฟ้าบ่ กูมื้อนี่แซ่บแล้วกูมื้อนี่
เขาซื้อกินเด้
มันซื้อกินแล้วแซ่บเฮ็ดกินเองแล้วบ่แซ่บ
มันคงจะคลองมันลาย
คนซื้อมาเห็ดดุปีหนาคนเจ้าจากลอยก่อนมา
ปีนี้เขาขายลายเลย
ก้อน10 บาทบ่
ก็เลยแต่
ก้อนละ8 บาท อยากได้จัก50ก้อนนั่นยายทำกิน
อืม นี่หนาก็ไม่เวียกจะเอา
ปีหน้ายังมาปลูกแล้ว
ไปเถอะเนาะ
หมองเก่าเนาะตั้งก็เล็กก็ได้
อืม ผมแล้วเนาะ
มันก็น้ำลายพวกปีน้ำมือออก
เอามาเห็ดอยู่พอได้ขาย พอได้ไปกิน
บ้านน้อยฟังอย่างไทยถึง30,000
ยังบ่ฮอดนะนี่บ้านเหมือนชาวบ้าน
แล้วถุงมึงใหญ่ลูกหมดละ คือถุงยาง
ขายเป็นโลบ่
ตามโลจ้ะ
โลหนึ่ง
ถุงยางมึงใหญ่นะ
35,000
จำหาพัน
อาจจะกินแกงเขียดหน่อยนะปีนี้ ปลูกตอนนี้
อย่าไปยุ่งกับแป้งครับเรื่องไพ่กับบ่ไป
ยังหนาวมันห่อนสักร้อยพังลงไป
น้อยอย่างออก
กับแป้งนะ
มาเพื่อกันพากันมาบ้านอยู่มันน่ะ
เมื่อบ่ เมื่อ เมื่อเมื่อ
คำพากันลงมาลูกไปใส่กับไปนำกันเด้อลูก
เมื่อกับเมื่อ
น่าจะคำพากันลงมาลูกมีไปอยู่เรือน
นะ ที่มักที่สิมาวันที่ เดือนหน้าสั่ง ลงให้งานอ้ายบ่อ้ายพาลงไปส่งน้ำแพ็คน้ำแข็ง
คือหาว่าไอ้บ่กินอยู่วะ คือเห็ดงาน มีฐานหรือบ่
ที่ว่า ลงอ้ายบ่อ้ายเช่าห้องอยู่กับเฮาเช่าอยู่ห้องอ้ายเช่าห้องอยู่กับมึงมา
ไป
ที่ ก็ให้น้ำมันส่งน้ำแข็งส่งน้ำที่เป็นแพ็คได้ไหม
อืม
เขาเห็นงานได้กูแบบคุ้มเครื่องก็ได้มาส่งน้ำก็ได้ มาอยู่ว่าเช่าห้องอยู่มากูกับมึงสองคนมาไปอ้ายบ่มาว่า
อยู่น้ำอ้ายบ่
อ้ายสิเอาลงมานี่อ้ายต้องของฝากมาว่าได้จะเอาของฝากยัง
ไป ไปน้ำอ้ายอยู่เถอะ
<laughs> อยู่สองคนได้มาว่าได้
อืม
เช่าห้องอยู่มา1,000มาค่าห้อง ได้บ่1,000
อ๋อ
ก็ลงให้งาน
บ่ได้เด้อลูกหอพันหัว
บ่มีบัตรวะเนาะบ่มีบัตรหมออยู่นะ
อืม
ถ้ามีบัตรก็ดี ถ้าเรามีแล้วกัน
อยู่บ้านก็แล้วกัน
หากินตัวเขียดตัวหนึ่ง จับจนเมื่อย
ไปตัวมาลอยได้อยู่เพื่อน
กิน
ทางเบิ่งทางการทางงาน นี่คือไป
เก่งเด้อผมทำกินข้าวได้ ฮะมาวันนี้
หลานข้อยน่ะ 8 ปีน้อยกว่านี้
<laughs>
เนาะเนาะ
ดื้อก็ดื้อมื้อนะ
อันใช้เราอันนี้ก็ได้
ไป
ตอนสำหรับเพลงน่ะมันก็ หมู่เห็นให้เพิ่นร้องเพลงอุ้มอุ้มมาผู้เดียว
ว่าผู้เดียว
ว่าผู้เดียวอีก <laughs> คือมันมีหมู่เพิ่นร้องผู้เดียวบ่น่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ได้ น้อยกว่านี้หัก8 ปี
มื้อน่ะ
ขึ้นกกไม้เนี่ยมันบ่ต้องว่าขึ้นกกไม้เนี่ย
ไปพาลูกเลาลงหนอง
น้อยกว่านี้
คนน้อย
บ่เลย
น่ะ
หัก8 ปี
หรือว่าเขาเจ้าบ่สมบูรณ์
เออ
นี่ไม่ได้ ขึ้นกกไม้บักค้าม แบบนี้ว่าได้เบิดขึ้นกกไม้
คนเฒ่าน้อยเนาะ
คนน้อย
ไปพาลูกเลาไปลงไปงมหอยมื้อนั้นแม่ตี
แล้วก็ ว่าเป็นบ่แต่ว่า
เป็น
เออ
น้อยแล้วน้อยน้อยหันเนาะมึงหัน
แล่นบ่ทันมันดอก
เบิ้งพอเธอหาบังคับเจ้าตัวได้ลูกเหรอ
ใจดีใจดี
เออได้เบิ้ง เอาต้นเกียวเสียบน้อยบ่
แม่ก็ 4 ปีแล้ว
คือ2 5 ปีอันนี้นะพอดีแล้วเมื่อ พอมาลอยนี่ก็พอดี5 ปีพอดี เป็นสอง
หมูสิเอามาได้ถึงมา
หัวใหญ่ได้หมูเลย
หมูตัวใหญ่นะ
2,500
มาแบบว่า
เชื่อมาได้บ่สรุปจ้ะ
หัวหมู อยู่แล้วพอจะเล่นลงทางดำเลย เล่นลงไปวันมาลอยเลย
ว่าตำรวจเห็นไหม
ขอเอาใครเลย
ฮะ
สับกระทังสับกระติกอยู่
ตำรวจ
ฮะ
ได้หมู
ตำรวจ
อูหมอหน่อยตัวใหญ่ได้ฮะ
ตำรวจ ตำรวจลงทางดำ
ตำรวจบอกเขาหลัดบ่เฮ้ย
ตำรวจวะ
แต่ถ้าคือไปแต่เช้าที่เฮ้ย
โอ้จิหยะคือก็แวมาทางน้อยกับเขา
โอ้ยเขาไปแต่เด็กเลย
บ้าน น้องก็ผูกน้องอัน
คือเก่าเขาลัดอยู่พุ่น
อาการ
ค่อยก็ดีเหรอ
นู่นสมบูรณ์
แล้วมาบ้านอาการนี่ไปทางสิเนาะ
บ่แล้ว
เขาก็มาไปทางไหนเนาะ
ทางดำลงมาบัดมาลอยเลย ง่ายๆแล้วไปแต่เช้า
ตำรวจหลัดแต่เช้าแล้ว
มันหลัด7 โมงหน่อย7 โมง8 โมงแล้ว
ไม่ต้องตอนเช้า
7 โมง8 โมงหกกายมาแล้ว
นี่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 เออ
เอาต่อแต่ 6 โมง ทางดำมันก็เบิ้งนะ
ตามแล้ว มาติ๊กหนัง
ว่าหมูใหญ่ท้อง2,500เนาะ
นี่
มันที่ง่ายพอ
เออเอากลุ่มกินหลายคนแล้วเนาะ
ไปเรียกว่า
หน่อยนะดองเรียนมียังยัดเขาเอาไปก่อนนะ
แบบกระติกหนังนี่แหละ แม่ของใหญ่
มันบ่มีรูปอ่ะมันเพื่อหามาพอดีเด้ ยังบ่มีของหมูดำแต่หมูปอด
คนเห็ดกินสุดอยู่แล้ว
ต้องเอาซีดมา
เออพ่อก็เพิ่มเพิ่มของเราแล้ว
หมูขอบเคยหมูขับสู่ตัวใหญ่นะ
มา
หมูไปสู่วันนี้
จะได้คนเถอะบ่
ตัวใหญ่
เขาสิบอกลายเถอะบ่
งานไหม
คนเฮาก็ลายเติบเด้
งานแล้ว
ทำเช้าคนกรุ๊ปนี่แล้วเหรอหมู
หัวจะสาวเนาะ หัวจะสาวเนาะ
ไม่พอหมูใหญ่แล้วเนี่ยว่ะ
โห
หมูใหญ่แล้วเนาะ
เราไปซอยเบิดบ้านซอยแต่ละคนเงินแต่ละคน2-3 แสนค่ะ
อืม มือได้สิเห็นแล้วฟักขัวกับขัวไว้เด้อลูกเด้อเห็ดเวียกเด้อ
อันนี้คือหมูเขาเคยหมูเขาได้โดน
ขัวกับข้างสู่
เห็นบอยดาวเราก็ซื้อ
เห็ดสวยกัน
ดาวเราซื้อเองมาตอนนี้
ไอ้คิดลูกมี
โตพันปลาย
เป็นไงบ้างไงบ้าง มันบ้างไงบ้าง
โตพันปลายของดาวก็ หมูเนาะพอกิน
น้องกุ้ยน่าจะมาเอา หมูกันแบกมา
พอจะเล่นตามทำดำมึงอ่ะแล้วก็
ข้าวกับแม่ที่ไปคน
มาใส่ได้ว่าหล่นมันบ่เหาะบ่
ใส่กระสอบ
มันก็เหาะบ่
เอายังเคยเอารถไฟมาเป็นหัว
มันก็ดิ้นเนาะ
มันบ่เฮิงใช้มันบ่เฮิง
ไกลนะ
นี่แถมน้อยเพียงพอให้ใช่ไหมฮะ
สุดท้ายถ้ากระตีนหัว ก็จะใช้ไปไหนแล้ว
มันจะมาบ่ได้แล้วจะมันใหญ่
บ่ได้ดอกลูกบ่พอหา50โลเลย
มันดิ้นเนี่ย
โอ้ยมันดิได้
มันจำดิ้นนะ
แล้วผูขาหาย
แห้งแล้วหมู มันไม่แห้งแล้ว
บ่ไปหรอก
ถูกภาคแล้วเลยแล้ว
ผูขาเปล่า น้องเขาเล่นนะแต่ นักขนุนลงไป บัตรมาร้อยกับพ่อ20 นาทีนะก็แล่นทำมา10 กว่านาทีแล้ว
แล้วก็พอตัวสองคน
ก็ได้เรื่องนี้เนาะ ดูว่าต้องทนไปหา ลำหุย2 นาทีปลายพอแล่นเมื่อ
เขา
มา ทำไมนะเขาค่ะ
คันนี้เขาเล่นตามทางดำไก่บันมาร้อยแน่เขาหอดแล้วก็ มันบุเหิง
เขาไม่
10 กว่านาทีก็หอด น่า มันบ่ซื้อว่าประหยัดเราขายเบิดก่อนมันสิหายากนะหมูดำ
กินตอนเช้า
มันหมูใหญ่เหรอ
ขึ้นแต่เช้าโลด
ขึ้นไปตะเด็ก มันจะตำรวจลาดขอพาไปเด็ก
5 โมงทุกขึ้นโลด เดี๋ยวมัดตัวหิ้งตัวยัง
มันจะกบหน่อย ยังนะ
แกงเขียนเนาะ ไม่อวดเบื่อพวกมัน
ฮอนี่น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสในเด้อป้าลุงแล้วไว้คลิปหน้าป้าลุง
ลาเลยไปลุง
สบายด
แซ่บหน่อยเฮ้ย
จะผมนะดิผมนะ
ี
มาครับ